บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ใครมีบัตรเก่าผ่าน หก ข้อนี้ครบ มีคนได้เงิน สามพันเจ็ดร้อย บาท ดูก่อนพลาดเงิน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดเลยตอนนี้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกเจ็ด ครับ หากคุณเป็นคนที่ผ่าน หก ข้อนี้ครบ และมีบัตรเก่า คุณเตรียมตัวได้รับเงินตรงนี้เลยครับ ซึ่งทำไมผมถึงพูดถึงว่าเงินจะได้ถึง สามพันเจ็ดร้อย บาทนะ เพราะว่าในที่ผ่านมานะครับ คนที่มีบัตรเก่ามีคนได้ยอดนี้จริงๆนะครับ จากที่ผมได้ทำคลิปอันนี้นะ อันนี้คือเนี่ยผมทำไว้ก็คือคลิปนี้ก็ทำไปหลายเดือนแล้วนะครับ แล้วก็มีคนได้จริงในรอบก่อน ซึ่งรอบก่อนหน้านี้นะครับ ก็ได้กัน แต่การเช็คเงินเนี่ยเขาเช็คเงินผ่านทางมือถือนะครับ แต่รอบนี้รอบปัจจุบันก็มีวิธีใช้เงินอีกแบบหนึ่งผ่านทางเว็บไซต์นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจากข้อมูลตรงนี้ มีพี่ท่านหนึ่งบอกว่าเป็นคนลงทะเบียนค่าไฟแต่ไม่เคยไปกด ไปกดได้ สามพันเจ็ดร้อย บาทมีจริงและไม่ทุกคนนะครับ ก็คือแต่ละคนจะไม่เท่ากัน แต่พี่ท่านนี้ได้ สามพันเจ็ดร้อย บาท คุณมีโอกาสได้เท่าพี่ท่านนี้ สามพันเจ็ดร้อย บาท หรือมากกว่าพี่ท่านนี้ หรือน้อยกว่าพี่ท่านนี้ เป็นไปได้ทั้งสิ้นนะครับ แต่คุณจะได้ สามพันเจ็ดร้อย บาท หรือจะได้เท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับ หก ข้อนี้ครับ ว่าคุณจะต้องผ่านให้ครบ โอเคมาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่ง ข้อแรกครับ คุณต้องเคยได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรใบเก่า ง่ายๆ คือคุณต้องเคยลงทะเบียนเข้าร่วมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่านะครับ แล้วพอลงทะเบียนไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณต้องได้สถานะว่าผ่านนะครับ แล้วก็ได้ใช้บัตรด้วย แล้วก็ใช้มาอย่างยาวนานนะครับ ได้สิทธิประโยชน์ในแต่ละเดือนของบัตรใบเก่านะครับ ต้องเป็นอย่างนั้น ก็คือบัตรใบเก่าต้องได้ นั่นเองต้องผ่านครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง หากคุณผ่าน ยินดีด้วยครับ ผ่านหนึ่งข้อแล้ว ต่อไปข้อที่สอง คุณต้องอยู่ในคนที่ได้ทั้งบัตร นอกจากได้บัตรเก่าแล้ว คุณต้องได้บัตรเก่าด้วย และบัตรใบใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์เนี่ยก็ต้องได้ด้วย พูดง่ายๆก็คือต้องได้ทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ใช้บัตรสวัสดิการในการใช้สิทธิ์ และก็ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้บัตรประชาชนรอบใหม่ในการใช้สิทธิ์ ซึ่งคุณก็ต้องผ่านทั้งบัตรเก่าและบัตรใหม่ หากคุณถามว่าถ้าคุณมีแค่บัตรใหม่และบัตรเก่าไม่มีอันนี้ไม่ได้ หรือมีบัตรเก่าและบัตรใหม่ไม่มีอันนี้ก็ไม่ได้ ต้องได้ทั้งบัตรเก่าและบัตรใหม่เท่านั้นถึงจะได้ นี่คือในส่วนข้อที่สองครับ สำหรับข้อที่สองตรงนี้ก็ใครผ่าน คุณผ่านสองข้อและยินดีด้วยครับต่อไปข้อที่สามที่คุณต้องผ่านก็คือ ข้อที่สำคัญในส่วนของการยืนยันตนสำหรับคนที่ยังไม่ยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐการยืนยันตนคืออะไร คือการที่คุณ เอาบัตรประจำตัวประชาชนของคุณไปยืนยันตนที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกส ธนาคารเหล่านี้คือรัฐเปิดให้คุณเอาบัตรประชาชนของคุณไปยืนยันตนเพื่อเปลี่ยนบัตรประชาชนของคุณที่เป็นบัตรประชาชนธรรมดาไปเป็นบัตรประชาชนที่มีสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐครับมีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเข้าไปในนั้นนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเอาข้อมูลเงินเข้าอะไรต่างๆเนี่ยที่คุณจะได้แต่ละเดือนหรือเงินสิทธิพิเศษสิทธิพิเศษต่างๆเข้าไปในบัตรประชาชนของคุณคุณคุณต้องไปยืนยันตน โดยการยืนยันตนนี้ต้องทำตอนสุดท้ายเนี่ยคือวันที่ยี่สิบหกเมษายนสองห้าหกเจ็ด หากคุณทำช้ากว่านี้เลยตรงนี้ไปอันนี้ไม่ได้นะครับ ต้องทำก่อน วันที่ยี่สิบหกเมษายนหรือว่าสุดท้ายเนี่ยคือยี่สิบหกเมษายนจะต้องขึ้นสถานะว่าการยืนยันตนสำเร็จผ่านสีเขียวนะครับ ซึ่งตรงนี้หากคุณเป็นไปตามเงื่อนไขตรงนี้นะครับยืนยันตนภายในวันที่ยี่สิบหกเมษายนหกเจ็ดเนี่ยทัน ก็ผ่านครับสามข้อแล้วยินดีด้วยครับคุณผ่านสามข้อแล้ว ต่อไปข้อที่สี่ครับ คือคุณจะต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้สำเร็จเรียบร้อย ภายในวันสุดท้ายคือวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองห้าหกเจ็ด แนะนำว่าถ้าคุณฟังคลิปนี้และยังมีเวลาก่อนถึงวันที่สิบเก้าและยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน แนะนำมากๆคือคุณต้องไปทำการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้สำเร็จ ด่วนเลยนะครับรีบไปทำด่วน ผูกกับธนาคารไหนแนะนำเป็นธนาคารของรัฐเพราะว่าถ้าเป็นเงินต่างๆพวกนี้ธนาคารรัฐจะได้เงินง่ายเพราะว่าเป็นเงินของรัฐนะครับเช่นธนาคารกรุงไทยออมสินธกสอย่างเงี้ยสะดวกแต่คุณจะเอาเอกชนก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ ได้หมดทุกธนาคารขึ้นอยู่กับความสะดวกของตัวคุณเลยครับ อ่าดังนั้น หากคุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนย้ำว่าต้องผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนนะหลายคนเข้าใจผิดไปผูกพร้อมเพย์กับเบอร์มือถือแล้วพอถึงวันเงินไม่เข้า มันผิดครับ เพราะคุณไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน คือการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนผมอธิบายแบบง่ายๆคือการเปลี่ยน เลขบัตรประชาชนของคุณทั้งหมด ทุกหลักเนี่ย มาเป็นเลขบัญชีธนาคารเวลาคนจะโอนเงินให้คุณเพียงแค่กรอก เลขบัตรประชาชนของคุณเนี่ยก็จะโอนให้ได้แล้วซึ่งรัฐเขามีข้อมูลเลขบัตรประชาชนของคุณทำให้โอนเงินเนี่ยโอนสะดวกโอนรวดเร็ว ดังนั้นต้องทำให้ทันหากคุณทำทันภายในวันที่สิบเก้ามิถุนายนหกเจ็ดสำหรับการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ย ก็ถือว่าผ่านข้อที่สี่แล้วครับทีนี้นะครับผ่านสี่ข้อแล้วอีกสองข้อสุดท้าย ข้อที่ห้าที่คุณต้องผ่านคือ บัญชีธนาคารที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนในข้อเมื่อกี้ คุณต้องเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะครับไม่ใช่ไปปิดใช้งานหรือว่าบัญชีไม่เคลื่อนไหว หรือบัญชีมีการติดปัญหา ด้วยสาเหตุใดก็แล้วแต่ทำให้เวลาโอนเงินโอนไม่ได้ ข้อนี้ วิธีการทำแก้ง่ายมากคือหลังจากคุณผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนแล้วให้คุณลองทดสอบนะครับใส่ ให้คนโอนเงินให้กับคุณนะครับ โดยกรอก พร้อมเพย์ก็คือกรอกเลขบัตรประชาชนของคุณเนี่ย ลงไปพอกรอกเสร็จ ก็ลองกดโอนดูสักหนึ่งบาทก็ได้ ถ้าโอนแล้วนะครับ คือ แล้วเงินเข้าเนี่ยก็แสดงว่าสำเร็จนะครับคือบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยคือเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันเรียบร้อยแต่หากโอนแล้วไม่สำเร็จนะครับยังโอนแล้วติดขั้นตอนต่างๆเนี่ยอันนี้ต้องไปแก้เรื่องการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนในข้อที่ผ่านมาให้เรียบร้อยเพื่อที่จะทำการรับการโอนเงินได้นะครับสำหรับข้อที่ห้าครับ อันนี้คือข้อที่ห้า และก็ข้อที่หกครับคุณต้องมีเงินค้างอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่าบัตรเดิมนะครับโดยคุณต้องตรวจสอบเงินค้างในบัตร ซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อให้คลิปนี้ไม่ยาวจนเกินไปวิธีการตรวจสอบเงินค้างในบัตรคุณไปดูอีกคลิปหนึ่งผมได้จะทำเอาไว้หลังวิดีโอนี้สามารถไปดูได้วิธีเช็คเงินเช็คเงินค้างเช็คเงินเพิ่มที่อยู่ในบัตรนะครับเช็คโครงการต่างๆที่คุณได้รวมถึงเงินตรงนี้ด้วยซึ่งเงินตรงนี้เมื่อคุณได้เนี่ยในระบบจะขึ้น มาอย่างชัดเจนเลยครับว่าคุณ มีเงินค้างนะครับที่อยู่ใน ระบบของ e-money นะครับที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งสำหรับที่ผมทำในคลิปนี้ก็คือมีพี่ท่านนี้เนี่ยมีได้ สามพันเจ็ดร้อย คุณอาจจะได้ สามพันเจ็ดร้อย ตามพี่ท่านนี้ก็ได้หรืออาจจะได้มากกว่าหรืออาจจะได้น้อยกว่าขึ้นอยู่กับการตรวจสอบสิทธิ์ตรวจสอบข้อมูลตามในตรงนี้เลยนะครับวิธีการตรวจสอบข้อมูลก็อย่างที่บอกหลังวิดีโอนี้ไปดูได้นะครับ นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกับทุกท่าน ในส่วนตรงนี้ครับ หากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมผมจะนำมาฝากทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับคุณต้องผ่านทั้งหกข้อถึงจะได้เงินนะครับซึ่งได้เงินแต่ละคนก็ต้องบอกตามตรงว่าได้ไม่เท่ากันนะครับ คือผมเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูว่ามีคนได้ สามพันเจ็ดร้อย เท่านั้นเอง โอเคครับผมสรุปให้อีกครั้งหนึ่งคือคุณต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่าต้องเคยได้สองคือคุณต้องได้ทั้งบัตรเก่าและบัตรใหม่ สามคือคุณต้องยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐภายในวันที่ยี่สิบหกเมษายนสองห้าหกเจ็ด สี่คือผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยให้สำเร็จเรียบร้อยภายในสิบเก้ามิถุนายนหกเจ็ด ห้าคือบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ย ต้องใช้งานอยู่ในปัจจุบันโดยทำการโอนเงินโดยใช้การบัญชีที่โดยใช้ รหัสพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนนะครับก็คือกรอกบัตรบัตรประชาชนของคุณไปเท่านั้นเอง แล้วก็หกเนี่ยมีเงินค้างในบัตรก็จะได้เงินครับ อย่าลืมไปดูวิธีเช็คเงินค้างในบัตรหลังวิดีโอนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ